รสชาติที่หายไป จะกลับคืนสู่คนไทย เป็นภูมิปัญญาคนไทย
สำหรับวันนี้ก็เป็นเมนูโอตาวหรือโกตาวนะครับ เป็นอาหารท้องถิ่นเมืองตรังนะครับ ที่ใช้คู่กับคนจีนชาวตรังนะครับ มี นัยยะความสำคัญก็คือความกลมเกลียวเหนียวแน่น สามัคคีกลมเกลียว
อินฟูเชิดชูอาหารถิ่นมีอยู่มีกินอยู่คู่คนไทย เรามีของดีอยู่ในพื้นที่มากมาย จะหยิบจับอะไรก็เป็นเมนูท้อง
ตามด้วยหอมเจียวนะครับ ใครที่ทานเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะได้ความกลมเกลียวเหนียวแน่นสามัคคี แล้วก็ครบครันทาง หลักโภชนาการแน่นอนนะครับ
แบบที่กินบนพื้นถิ่นบ้านเฮา รสชาติที่หายไป